ยึดอยู่ยึดอยู่
อย่าลืมไป scope กับ full auto ด้วย
อ่ะ
โอเคโบสถ์น่าจะมีคน ไป เต็มหลอดยัง
เต็มเต็ม
ยังเลยยังเลย
ยังเลยเหรอ
มีคนมาแย่งด้วยมีคนมาแย่งด้วย เป็นละเป็นละแต่ยังมีคนในไซต์ลอง
กูไถกูไถกูไถขวา
น็อต มาเกิดหน่อยมาเกิดหน่อยมาเกิดหน่อย
สัตว์แม่งไม่ตายไหม
ตายละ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  เกิดเลยเกิดเลยมาต้องเกิดมาต้องเกิด กวางพอดี
โอเค
ไม่มีหมอไม่มีหมอ
หวังว่าจะเกิดได้นะ กูตายก่อน
เฮ้ยเชี่ยมาแล้วมาแล้วน็อตรีบเกิดรีบเกิดแล้วหา
ได้ได้ได้
cover
ได้ครัวละ
มันเห็น rally point แล้วน็อต
เหี้ยละ
รีบเกิดรีบเกิดรีบเกิด อยู่ตรงโบสถ์วิ่งลงมาทางโบสถ์ ตายมันไม่ที่เกิดไอ้เชี่ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เจอตัวนึง ไอสัตว์หัวแตกนี่ มันมาจากบนบทอะใกล้ใกล้ใกล้
สองตัวหัก สะ
โอ้
กำลังตึงเลย
แต่ละทีแม่งเลือดโลทั้งนั้นเลย
มัน ดันมาละมันดันกลับละมันดันกลับมาละดันมาเท้า ซึ่งกูมีมุมยิงเท้าแล้ว
เรือปลาก็เข้า ไอ้นี่ก็เข้าลงไม้
ประเด็นคือแม่งล้อมเราแล้ว
โดนล้อมเลยไอ้ตัวสุดท้ายที่อยู่บนแก๊สก็ตายหาแล้วทีมอื่นอ่ะ
ทีมมันเล่นทีมเวิร์กเลยนะ
เออ
ทำไมไม่ตาย ทิศ NW มีคนเมื่อกี้
ฮะเห็น
น็อตมายัง
เดี๋ยวกูกำลังดูทาว เอ้ย trailer park อยู่มีเพื่อนทีมอื่นเข้าไปยุ่ง เดี๋ยวดูให้มันสักหน่อยนึง ถ้ามันตายค่อย ปล่อย มีจริงด้วย trailer park
โอ้ลงไม้เข้าโคตรสวยไอ้เชี่ยใครยิงผ่านหน้ากู
Trailer park สองตัวนะ
บท
โผล่ไปยิงสักทีสิสัตว์ตัวอยู่ trailer park หน้ากูกดให้อยู่ไอ้โง่เอ้ย
อ๋อเข้าหัวดอกเลย
เฮ้ย <laughs> ใครโดดท้อเนี่ย
กดเลยรีพอยได้ไม่มีคนอยากเกิดเราเลยไหนที่ไหนวะ เฮ้ย
trailer park เลยตรงกลางถนนเลย
มันยิงมาทาง มึงนะไอ้น็อต
ใช่ใช่ นี่กูเก็บได้สองกูเก็บได้ตัวหนึ่งละ
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
เฮ้ยมีตัวไปฝั่งขวาเอ้ยไปฝั่งซ้ายของทาง12 นาฬิกาเรา ลองตัวด้วย
กูขอข้ามหัวเลย
ใน trailer park สามตัวอะไรมาก่อกลุ่มอยู่ไม่ยังไม่แน่
เรายิงวะ
แม่งไม่ตายสักทีวะไอ้เหี้ยยิงโดนหัวแล้วนะ
วางแล้วเรียบร้อยอยู่ในนั้นแล้วเปล่า เป็นกูก็จะทำนะ
ไม่ไอ้เหี้ยกูยิงโดนหัวมันไม่ตายเว้ย สองนัดซ้อนอ่ะไม่ตายเหี้ยจริง
มันไม่มีทางยิงขึ้นมาถึงหรอกมั้งโอ้โหโอ้
ยิงมันยิงโดนอยู่นะบางทีอะ เนี่ยไอ้เหี้ยโดนหัวไม่ตายคุย อะไรของมันวะ
กูว่าเราต้องชาร์จเป็นฟ้าเนาะ
กูยิงโดนหัวมันไม่ตายเว้ยเหี้ยจริง
มึงหมอบลงหมอบลง เต็ม trailer park เลยกูต้องไปละต้องลุกละ
ตั้ง
โอ้ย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  ลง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 กันลงกันไอ้เหี้ยมืดหน้ามืดหน้ามืด
เจ็บเว้ยเฮีย
มึงลงมาดิ
เดี๋ยวอีกสักตัวนึงนะ
ได้เดี๋ยวกูวิ่งชาร์จเลย มึงยิงไปมึงยิงไปมึงยิงไป มีกี่นัดซัดลงไปหมด
หมดเลยเฮีย
ตายหมดเหรอ
ไม่กระสุนหมด ไอ้เฮียนี่อยู่ข้างกูไม่ช่วยกูยิงนะ
กูต้องการมึงมากน็อตกูต้องการมึงละกูต้องการมึงละ จะวาง rally point วะ
โอ้ ทำไมกูยิงมันไม่ตายแล้วมันยิงกูได้ไงวะนั่นน่ะไอ้เฮีย
กูก็ยิงกู
ให้อย่าให้สไนอัพมานะไอ้ส้นตีนไอ้เฮียอย่าให้หัวแบะเลยสัส เดี๋ยวแล้วปาร์คสี่ตัว
โอ้ trailer park โคตรเดือดเลยตอนเนี้ย
เอ้ยเราไปยึดข้างบนได้นะซับอ่ะ
แล้ว โอ้ยเชี่ย trailer park เอากูอีกแล้ว
แม่งไม่ได้ถ้าไม่เอา
ไปกัน
trailer ตอนนี้แม่งแพ้เฮีย ถ้าเอา trailer กับ ถ้าเอา trailer ได้มันมีสิทธิ์ชนะอยู่ แต่แต้มห่างกันเกือบพันอ่ะ
พากูวิ่งมาไหนเนี่ยไอ้สันนัดเฮีย
ซอกไอ้เหี้ยไม่ได้ดู
ตั้งชื่อ part ว่าอะไรเลย USMC โดนถล่มเลยโดยรัสเซีย โอ้ย โอ้ยยังไงวิ่งกลางถนนวิ่งกลางถนน
เข้าศึกเข้าศึกเข้าศึก150 150
โอ้ยเชี่ยมันสวนมันสวนมันสวนกูหลับเลย
แม่นชิบหายสัตว์นัดเดียวเฮียกูยิงหัวแม่งสองนัดไม่ตายเว้ย ตีนี่สัตว์
ทำไมได้มาตายอยู่นี่วะ น็อตปะเนี่ยศพใครวะ ใครวะเนี่ย เป็น medic ในน็อต
หมอชุบให้เป็นด้วย
ปืนก็ดีนะเว้ยหมอไม่ใช่ไม่ดี
ลงไม้มาลงไม้มา
เยอะไหม
ตัวหนึ่งเห็นตัวเดียว
เก็บได้ปะ
ไปอยู่กับทีมอื่น ข้างบนลงไม้ชั้นสอง
มีเหรอ
ได้
กูซุ่มอยู่ ร้องโผล่
เชี่ย
RPG อยู่โบสถ์
เอ้ยเฮีย
ลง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 กูเห็น
โอเคเกิดได้ คนลงมาชั้นสองต้องเล่นแม่งเฮีย
น็อต มันวิ่งมาจากโบสถ์
ตัวลงไม้ตาย
มาเสริมกูอยู่โบสถ์ก็ได้ โบสถ์วิ่งมาเต็มเลยเมื่อกี้
ได้กำลังไปกำลัง
วิ่งมาได้ไงวะ สัตว์กูโดน RPG โอ้ยโอ้โอ้ ด้านหน้าแม่งยิงกดกูเรื่อยๆเลย
มองไม่เห็นนะเนี่ยเฮียอยู่อ๋อ สัตว์อยู่เป็นบอยแบนด์เลยเฮียสามตัว
อยู่ไหนวะ
อยู่เนินหน้าเนินเขาเนินเขาด้านหน้าเออแม่งอยู่เป็นบอยแบนด์เลยสัตว์
อ๋อกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว บอกแล้วเฮียมันวิ่งมาจากโบสถ์เรื่อยๆเลย เดี๋ยวกูลองไปถอยดู ยิงไว้ยิงไว้ยิงกดไว้ยิงกดไว้
มึงว่ากูเอาได้ปะ หน้ากูตัวหนึ่ง
มากู
เคลียร์ตัวหน้ากูก่อนนะกูเข้าไปเคลียร์เนิน
โอ้มันเอากูแล้วมันจะเอากูแล้วมันจะเอากูแล้ว
ขอเก็บตัวหน้านี้ก่อนนะแม่งไง
ลงเนินเขานี้น่าจะมีสอง เชี่ยเกือบตายตัดกระสุนไม่ลืม reload กระสุนลืม reload
กูอยู่เท้ากูอยู่เท้าเท้าโดนเท้าโดนช่วยหน่อย
โอเคกำลังกลับ
กูเก็บเท้าไปสองตัวละ ไอ้สัตว์อย่ายิงกูไอ้เหี้ยเดลต้าพ่อมึงไอ้เหี้ย
เดี๋ยวจะ
กูสัตว์กูก๊อปไอ้เหี้ยนี่ ได้ควายเดี๋ยวกูตามไปโง่เอ้ย เป็นรีไฟเหรอไอ้สัตว์ กูตายเหมือนกันไอ้เหี้ย
ประตู
เยอะเกินไป
น่าจะเอาเก็บไปละ มึงวิ่งไปนั้นเลยเทเลอร์พาร์ค ทางน่าจะเอาอยู่แล้ว
อยู่เยอะเกินเหี้ย อยู่กันเยอะก็จริงนะไอ้เหี้ยแต่ไม่มีใครช่วยกูยิงเลย
เหรอ
แล้วหาจุดเกิดแม่งไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ยวิ่งไม่ทั่วไอ้สัส
อ๋อคือ จุดเกิดยังอยู่ใช่ไหม
อยู่
เดี๋ยวกูหาย
กูยังวิ่งไม่ทั่วเลย โอ้ยเยอะ
โอเคน็อตกูว่าทาวมีเรื่องให้ช่วย
เออมึงมีตั้งนานแล้วไอ้เหี้ย
กูนึกว่าตายกันหมดแล้วเฮีย
ที่ตายกันหมดอะคือพวกเราไอ้เหี้ย ตายหนึ่งตายหนึ่ง
โอ้โห
ตายหนึ่ง
โอ้ยกูปืนพกไปชาร์จเลยสัตว์เมื่อกี้ภาพตัดเลยเฮียอย่าหาทำนะ
วาย
เล่นใหม่หรือเปล่า โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เดลต้าอัลฟา
โอ้ยไอสัตว์ RPG RPG มาทางกู RPG มาทางกูเดี๋ยวเกือบตายเฮ้ยเบี้ยกระเด้งสลบคนหนึ่งตอนนี้ โอ้โห สลบ
ไอ้เหี้ย
โอ้ยผม เฮ้ย
อะไรของแม่งก็ไม่รู้ ปัญญาอ่อนไอ้สัส
เกิดศัตรูอะตอนนี้เจอจุดเกิดเฮ้ยเจอจุดเกิดศัตรูอะ อยู่บ้านหลังสีชมพู เดือดมากเดือดมากตอนนี้ บ้านสีชมพู โอ้กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นจุดเกิดแล้ว
หลัง
หลังหินตรงหินตรงหินแถวบ้านสีชมพู
บอกจุดในแผนที่หน่อยเปิดแบบ
กูมีข้อดีกูมีข่าวดีกูอยู่ในบ้านหลังนั้น กูกำลังดักอยู่ โอ้กลางกำลังเสริมมาอย่างมาก
บ้านไม้ตายหนึ่ง กูเหนื่อยกูเหนื่อยกูเหนื่อยวิ่งไม่ได้ บนก้อนหินก้อนใหญ่ๆอ่ะเนี่ยสองตัวเลย
ก้อนหินใช่ไหม กูจะวิ่งไปไงมันถึงวะถ้ามันจ้อง